เอาเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม ก็สิโทรเอาแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ ที่เก้า เมษายนสองห้าหกแปด มาเบิ่งมือวันจันทร์นะพี่น้อง มือวันจันทร์ลาวพัฒนามันออกกัน หนึ่งห้าเก้าล่างแปดหนึ่งได้พี่น้องเด้อนี่ ของเซียนผาสุกนี่บ่เข้าดอกพี่น้อง หลุด เลขวินสี่ตัวบ่มีจักตัวเนาะพี่น้องหลุด ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเลขมีเขาไม่หลุดเนาะ เลขมันออกกัน หาเก้ากับแปดหนึ่ง เลขวินสี่ตัวบ่มีจักตัวพี่น้องบ่เข้าหลุดงวดนี้ เอาแก้เมื่อใหม่พี่น้อง เลขมีเขาไม่หลุด วันพุธที่เก้า หกแปด ลาว วินบนล่าง เดี๋ยวได้พี่น้องถาแป๊บหนึ่ง
ครับสวัสดียามเช้าครับ
ครับสวัสดีครับ
เอออัน
ว่า ว่าจิโทรไปเมื่อวานนี่การพาลูก
เออเป็นหยังก็เราผมก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
ครับเมื่อวานนี่บ่ว่างพอดีเป็น พาลูกไปหาหมอฟันเมื่อวานนี่
โอ้ไปถอนแขวบอกคุณพ่อ
ไปใส่แขวครับ
เออ
เอา
อันเดี๋ยวได้ก็ได้สายไฟก่อน อัน อะไรล่ะ ผมเอาไว้นี่อยู่ผมเฮ็ดไว้แล้ว เออ ตาจีที่โตคือเก่าทุกคนพ่องอนเมื่อกี้นี่เนาะคุณพ่อเนาะคันผมก็ย้ำอยู่ดอก ผมให้ตกกันคุณพ่อไปมัน รู้สึกว่า เลขนะมัน ผมให้ไปมันเป็นสองสามสี่หกเนาะคุณพ่อเนาะวันนี้ตกกันผมให้คุณพ่อไปหาสี่
ครับ
ตาเลขผมก็ย้ำอยู่ว่าตัวคู่กันนะครับที่ผมเฮ็ดไว้นี่มันถืออยู่ดอกเพราะว่าผมเฮ็ดตัวกันนี่ผมปีนให้มันนะนะคือหากับศูนย์คู่กันเนาะคุณพ่อเนาะถ้ามีหาสี่ก็ต้องมีหาเก้านำมันนะคุณพ่อมันเลยเฮ็ดไว้มันเลยมีหาเก้าแต่ว่าผมบ่ได้บอกให้คุณพ่อบ่ได้ให้คุณพ่อเขียนเอาดอกผมมัน ผมแฝงตัวกันออกไปซื่อๆดอก มันก็เลยมีถืออยู่คันแม่นผมไปซื้อผมก็บ่ถือผมสิซื้อแต่หาซี่จังซี่นะคุณพ่อ
ครับ
เออมันเลิกโพดมันจกบ่ถึงมันคือคันเป็นตัวร่องก็ร่องสุดๆไปพุ่นนะ กาเที่ยวนี้เอาไหมเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อ่านคุณพ่ออัดเสียงแล้วบ่นี่
ครับ
โอ้ เออเอาเอาสนะเอาเอาโลดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออเอามันมี มือวันที่เก้า เมษาเนาะเก้าเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะคุณพ่อเนาะมี
ครับ
ผมปรับสูตรน้อยนึงนะคุณพ่อเด้อ เป็นเลขวิ่งสองตัวเรามีห้ากับเก้า อ่ามีห้ากับเก้า
ครับ
อันนี้คือวิ่งคุณพ่อมันนี่ก็ตัวติดมันคุณพ่อมีอยู่สามตัวเด้อเป็นเลขติดมันอ่ะที่สิเขาไปอันนี่ละเขาไปอันขอคู่กับเพิ่นน่ะละมีศูนย์คุณพ่อ
อืม เรียกกันอันนี้อันนี้สูตรใหม่เหรอครับนี่
อันนั้นผมปรับสูตรตัวเมื่อกี้นี่ละปรับมาเป็นแบบนี้มันเถอะ บางที่เห็นอันถ้าสมมติผมจับบ่ถือ เอฟ ซี อาจจะจับถือง่าย นะผมปรับเบิ่งจากน้อยๆ แต่เป็นตัววิ่งนะมีหากับเก้าคุณพ่อตัวติดมีศูนย์มีหนึ่งมีสองอ่ะนะคุณพ่อ
มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
เออแบบนี้คุณพ่ออันบาทนี้ผมจับคู่คุณพ่อเด้อ
ครับ
มีศูนย์ห้าคุณพ่อ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า อ่าแล้วก็หนึ่งห้าคุณพ่อ หนึ่งเก้า เอ่อแล้วก็สองห้า สองเก้า เออวันนี้ก็ เอาตัวกันตัวหนึ่งเด้อคุณพ่อเด้อเอาศูนย์สองคุณพ่อตัวกันศูนย์สอง อันวันนี้ผมที่จับสามตัวคุณพ่อมีอยู่สองชุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
มี
ตัวกันตัวกันศูนย์สองบ่ครับ
ศูนย์ ครับศูนย์สองครับ อ่าศูนย์สองวันนี้จับสามตัวสองชุดเด้อคุณพ่อเด้อมีศูนย์สองห้า ศูนย์สองห้า
ศูนย์
กับ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองเก้าคุณพ่อ เออ
อันศูนย์อันศูนย์สองเก้าบ่ครับ
ครับศูนย์สองห้ากับศูนย์สองเก้า เออกาขีดเส้นใต้ศูนย์สองห้าล่ะคุณพ่อ บ้านนี้เลขไอ้ตัวสองตัวนะกามีศูนย์ห้ากับ
ครับ
ศูนย์เก้าคุณพ่อ เออศูนย์ห้าคุณพ่อขีดเส้นใต้สองตัวนี่ล่ะ แล้ววันนี้นั้นอย่าลืมแต่แต่เด้อตัวคู่กันนะห้าคู่กับศูนย์หนึ่งกับหกตัวเดียวกันนะสองกับเจ็ดตัวเดียวกันเก้ากับสี่ตัวเดียวกันนะถ้าสมมุติว่า ถ้า สมมติว่า มันขึ้นแต้มมันก็จะเป็นสองหกจังซี่นะคุณพ่อ เออ
โอ้ครับ
สองหกมันก็อยู่น้ำมันการตัวสำคัญคือเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะมัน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 เป็นตัวดีได้สองอย่างคือถ้าสมมติว่า เก้านี่ถ้ามันบ่ตีลังกามันก็สิเป็นสี่เออเก้ากับสี่ตัวเดียวกันถ้าตีลังกามันจะเป็นหกปั๊บแล้วดอกเก้าก็ได้หกคือกัน หกนี่ถ้าสมมติมันบ่ตีลังกามันก็จะ ตัวคู่มันก็คือหนึ่งนั่นล่ะแต่ว่าถ้าตีลังกามันจะเป็นเก้าทันทีจังซี่นะคุณพ่อมันอาจจะเป็น ศูนย์สองหกก็อาจจะเป็นได้อย่างนี้นะคุณพ่อ
ครับ
อันว่าพื้นเลขสามตัวว่าในในตัวมันดีออกไปกะทั้งหมดทั้งมวลกะมีเท่านี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับผม
ครับครับครับจังใดก็ขอให้โชคดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ของเบิ่งก็ได้ ในวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาพอเซียนผาสุข เลขเลขวิ่งเพิ่นในเนี่ยหากับเก้า เลขติดนี่ก็เป็น ศูนย์หนึ่งสอง เลขติดเลขวิ่งเลขประกบ ศูนย์หนึ่งสองนี่ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าสอง สองห้าสองเก้าเพิ่นเน้นศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าแล้วพี่น้องได้อตัวกันตัวร่องก็จะลืม จะปะ เพราะว่าเลขมันหกคู่หกหางหนึ่งก็ถือว่าบ่หลาย ตัวกันนี่คือศูนย์สองพี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ สามตัวเน้นนี่แม่น ศูนย์สองห้าแล้วก็ตัวร่องกับแม่นศูนย์สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามากระจัดตะขัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณพอเซียนผาสุขหลายๆคอยพี่น้องเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม